สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยวิชาคณิตศาสตร์ ห้องเรียนออนแอร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาดูหัวข้อเรขาคณิตวิเคราะห์กันต่อ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เราจะมาพูดถึงเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับกันต่อนะซึ่งตอนที่แล้วนะครับ เรา บอกว่าเราจะพิสูจน์นะครับ ทฤษฎีบททางเรขาคณิตโดยใช้ วิธีการทางเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ ซึ่งทฤษฎีบทที่เราจะพิสูจน์นะครับก็คือทฤษฎีบทที่บอกว่า ถ้าเรามีสามเหลี่ยมนะครับ เอ บี ซี แล้วเรามีเส้นแบ่งครึ่งมุมนะครับสมมุติแบ่งครึ่งมุมที่มุม B นะครับมายัง จุด C บนสามเหลี่ยม บนส่วนของเส้นตรง เอ ซี นะครับบนด้าน เอ ซี ของสามเหลี่ยมนะครับเราก็จะได้ว่า อัตราส่วนนะครับของ ด้าน นะครับ เอ บี ต่อ เอ ดี นะครับ เท่ากับอัตราส่วนระหว่างความยาวของด้าน บี ซี นะครับต่อ ดี ซี นะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะพิสูจน์นะครับทฤษฎีบทนี้กันนะ สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราจะใช้วิธีการทางเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับก็คือสร้างแกน นะครับสร้างแกนให้กับ สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับนะเพื่อความสะดวกนะครับเราก็จะให้จุด นะจุด A นะครับที่เป็นจุดยอดของสามเหลี่ยม เอ บี ซี นั้นนะครับมีพิกัดอยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์นะครับจะได้ง่ายต่อการคำนวณ นะแล้วก็ที่จุด B นะครับมีพิกัดเรียกว่า บี ศูนย์ แล้วกันนะครับ B เล็กที่ศูนย์นะครับแล้วก็จุด C เป็นจุดที่ มีพิกัดนะครับเป็น ซี ดี ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ สิ่งที่เราจะพิสูจน์นะครับก็คือ เราจะลากเส้นแบ่งครึ่งมุม นะครับของจุด A นะไปยังด้านนะครับ ซี ดี ซี บี นะครับแล้วก็เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมนะครับเพราะฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้มีขนาดเท่ากันนะครับ สมมุติว่าลากนะครับไปเจอ จุด D นะครับที่ส่วนของเส้นตรง ซี บี นะครับหรือว่าด้าน C ซี บี นะสิ่งที่เราจะพิสูจน์นะครับ ก็คือเราจะพิสูจน์ว่า นะ ความยาวนะครับของด้าน เอ บี นะต่อ บี ดี นะครับก็คือความยาวของด้าน เอ บี นะครับส่วน บี ดี นะครับด้านนี้ความยาวด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้เท่ากับความยาวด้านนี้ส่วนด้านนี้นะครับก็คือเท่ากับความยาวของด้าน เอ ซี นะครับส่วน ซี ดี นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องพิสูจน์ นะครับนะ เรามีพิกัดของจุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้นะครับเรขาคณิตวิเคราะห์ในการหาความยาวด้านได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเราก็ จะใช้ สิ่งที่เราทำมาแล้วนะครับในคราวที่แล้วนะครับก็คือจะเห็นเราจะเห็นว่าเรามีส่วนของเส้นตรง ซี บี นะครับแล้วก็มีจุด D นะครับ เราสามารถที่จะหาสูตรพิกัดของจุด D ได้นะครับถ้าเรารู้ว่า อัตราส่วนนะครับจุด D นั้นแบ่ง ส่วนของเส้นตรง ซี บี นั้นเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับนะ เราก็จะให้ว่าสมมุติว่ามันแบ่งนะครับเป็นอัตราส่วน นะครับเป็น m ต่อ n นะครับเป็น m ต่อ n นะเพราะฉะนั้นพิกัดของจุด D นะครับพิกัดของจุด D นั้นนะครับก็จะมีพิกัดเป็น พิกัดของจุด D นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับก็ใช้สูตรนะครับใช้สูตรที่ คราวที่แล้วที่เราทำไปนะครับก็คือ เอา m นะครับไปคูณ b นะถ้าสมมติพิกัดของแกน x นะครับ นะถ้าพิกัดของแกน x ก็เอา m ไปคูณ b นะ m ไปคูณกับ พิกัดของแกน x ของจุด b นะครับแล้วก็เอา m ไปคูณกับ c นะครับแล้วก็หารด้วย m บวก n นะเพราะฉะนั้นพิกัดของแกน x นะครับของจุด D ก็จะกลายเป็น mb นะครับบวกกับ nc นะครับแล้วก็ส่วนด้วย m บวก n นะครับทำในการพิกัดของแกน y นะครับก็จะเอา m นะครับไปคูณกับศูนย์ นะครับแล้วก็บวกกับ m ไปคูณกับ d ขออภัยนะ n นะครับ พิกัดของแกน y ต้องใช้ ใช้ n นะครับ พิกัดของแกน y นะครับเอา m ตัวนี้นะครับไปคูณกับศูนย์แล้วก็เอา n นะครับไปคูณกับ d นะครับเพราะฉะนั้นพิกัดของ แกน พิกัด y นะครับของจุด D ก็จะกลายเป็นศูนย์ บวกกับ nd นะครับแล้วก็ส่วนด้วย m บวก n นั่นเอง นะพอเราได้พิกัดของจุด D แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนะครับหา นะครับสิ่งที่ เกี่ยวข้องนะครับกับรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะใช้ตรีโกณมิติช่วยด้วยนะครับก็คือ เรารู้มุม เราสมมุติว่ามุม B ดี เอ บี นะครับมุมมุมเนี้ยนะครับ ดี เอ บี นะครับให้เป็นมุมเซตาแล้วกันนะครับให้เป็นมุมเซตานะครับเพราะฉะนั้น โดยสมการเส้นตรงนะครับ สมการ เส้นตรงที่ผ่านจุด เอ ดี นะครับก็คือเส้นตรงเส้นนี้นะครับเนื่องจากอันนี้เป็นมุมเซตาที่เป็นมุมเซตาที่ทำกับ แกน x นะครับเพราะว่าเส้นเส้นนี้นะครับเป็น เส้นบนแกน x นะครับนะแล้วก็สมบัตินะครับของส่วนของเส้นตรงเส้นตรงนะครับที่ทำมุมเซตานะครับกับแกน x นะสมการก็จะเป็นนะครับเราก็จะได้สมการ ที่ผ่านเส้นตรง ที่สมการเส้นตรงที่ผ่านจุด A และ D นะครับมีสมการเป็น y เท่ากับ นะครับ tangent theta นะครับแล้วก็คูณกับ x นะครับอันนี้ก็คือสมการที่เราได้ นะ ซึ่ง แต่ว่าสมการ ส่วนของเส้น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 ตรงเส้นนี้นะครับมันผ่านจุด D ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเราเอาจุด D นะไปแทนในสมการนี้ก็ต้องเป็นจริงนะครับนะแล้วก็แทนพิกัดของจุด D นะครับค่า x พิกัด x ของจุด D พิกัด y ของจุด D ต้องสอดคล้องกับสมการนี้นะเพราะฉะนั้นก็แทนค่าเข้าไป นะครับเราก็จะได้ว่า y นะครับซึ่งก็คือ nd ส่วนด้วย m บวก n นะครับก็จะเท่ากับ tan theta คูณกับ x ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็คือ tan theta ก็จะเท่ากับ y ส่วน x นะครับเราเอา y ส่วน x นะครับก็จะเท่ากับ tangent theta นั่นเอง นะก็จะได้ tangent theta นะครับเท่ากับนะครับ y ส่วน x นะ y ก็คือ nd นะครับส่วนด้วย m บวก n นะครับแล้วก็ส่วนด้วย x นะครับก็คือ mb บวก nc ส่วนด้วย m บวก n นะครับอันนี้คือตัวที่เราหาไปแล้วนะครับพิกัดของจุด D นะก็สามารถทำพิชคณิตได้นะครับเอา m บวก n ตัดกับ m บวก n ได้นะครับส่วนที่เหลือก็จะกลายเป็น nd นะครับแล้วก็ส่วนด้วย mb นะครับบวกกับ nc นั่นเองครับอันนี้ก็คือ เราก็ได้สมการ tangent theta นะครับในรูปของ mb แล้วก็ n แล้วก็ c แล้วก็ d นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าเราพิจารณาส่วนของเส้นตรง เอ ซี แทน อันนี้เราก็จะมีส่วนของเส้นตรง เอ ซี ตรงนี้นะครับ นะ มุมมุมนี้นะครับนะถ้าผมเอามาวาดรูปนะครับก็คือส่วนของเส้นตรง เอ ซี นะครับมุมตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นสองเซตา นะครับเราก็จะได้ว่านะครับถ้าเรามาดู ตัว จุด C นะครับก็คือเป็นจุด ที่มีพิกัดเป็น ซี ดี นะครับเพราะฉะนั้น สมการเส้นตรงที่ผ่านส่วนของเส้นตรง เอ ซี นะครับก็จะกลายเป็น y นะครับเท่ากับ tan สองเซตา x นะครับหรือว่า ถ้าเราเอาจุด C ไปแทนในสมการนี้นะครับก็ต้องเป็นจริง นะเพราะฉะนั้น tan สองเซตา นะครับ tan สองเซตา นะครับก็จะเท่ากับ พิกัดจุด C ไปแซของจุด C ไปแทนนะครับ y คือ d x คือ c นะครับก็จะกลายเป็น d ส่วน c นั่นเอง นะทีนี้สิ่งที่เราจะใช้ต่อมานะครับก็คือใช้ตรีโกณมิติอีกนะครับก็คือ tan สองเซตานะครับเรามีสูตรก็คือสอง tan เซตา นะครับส่วนด้วย หนึ่งลบ tan กำลังสองเซตา นะครับเราก็แทนค่ากลับเข้าไป นะแล้วก็ ทำพิชคณิตต่อนะครับซึ่ง tan เซตาเรารู้แล้วนะครับก็คือตัวนี้ นะเพราะฉะนั้นเราก็จับนะครับ tan เซตาที่เท่ากับพจน์นี้นะครับแทนเข้าไปในสมการนี้นะเพราะฉะนั้นก็แทนก็จะได้เป็น d ส่วน c นะครับ นะ d ส่วน c ก็จะเท่ากับนะครับ tan เซตาก็คือตัวนี้ก็กลายเป็นสอง นะครับคูณกับ nd นะครับส่วนด้วย M B บวก N C นะครับแล้วก็หารด้วย หนึ่ง ลบ tan กำลังสอง นะก็คือเอาตัวนี้ก้อนนี้มากำลังสองนะครับก็จะกลายเป็น N D N กำลังสอง D กำลังสองนะครับส่วนด้วย M B บวก N C ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะครับแล้วก็ ทำพิชคณิตนะครับนะก็จะเห็นว่า ตัวที่เราตัดทอนกันได้นะครับทำพิชคณิตตัวบนก็เป็น สอง n สอง N D นะครับส่วนด้วย M B บวก N C นะครับแล้วตัวนี้ก็ คูณไขว้ขึ้นมานะครับข้างบนตัวนี้ก็กลายเป็น M B บวก N C กำลังสองนะครับแล้วก็ส่วนด้วยเอา M B บวก N C นะครับทั้งหมดกำลังสอง นะครับแล้วก็ลบกับ n กำลังสอง d กำลังสองนะครับก็คือคูณไขว้ตัวนี้เข้าไป นะก็เราจะมีเทอมที่ตัดกันได้นะครับตัวนี้ตัดกันนะครับกำลังสองก็เหลือกำลังหนึ่ง นะครับแล้วก็ข้างล่างก็ กระจายออกมานะครับกระจายตัวนี้ออกมานะก็จะกลายเป็นนะครับ d ส่วน c นะครับซ้ายมือก็จะเป็น d ส่วน c นะครับขวามือก็จะกลายเป็น สอง เอ็น ดี นะครับคูณกับ M B บวก N C นะครับแล้วก็หารด้วย กระจายกำลังสองออกมาก็จะกลายเป็น m กำลังสอง นะครับ b กำลังสองบวก สอง M B N C บวกกับ n กำลังสอง c กำลังสองลบ n กำลังสอง d กำลังสอง นะครับแล้วก็คูณไขว้เลยนะครับคูณไขว้ นะคูณไขว้ นะครับสิ่งที่ได้นะครับเอาเทอมที่คูณกับ d นะซ้ายมือนะครับก็จะกลายเป็น dm กำลังสอง b กำลังสองบวก สอง M B นะครับ N C D บวก n กำลังสอง c กำลังสอง d ลบ n กำลังสอง d กำลังสามนะครับเท่ากับขวามือก็จะเอา c คูณไปนะครับเอาตัวนี้คูณกระจายเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เอา c คูณเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับก็จะกลายเป็น สอง N D M B C บวก สอง N กำลังสอง C กำลังสอง D นั่นเอง นะครับซึ่ง ถ้าเรา <coughs> ตัดทอนนะครับก็จะมี เทอมที่ตัดกันได้นะครับก็คือเทอมนี้นะครับตัดกับเทอมนี้ นะครับแล้วก็ เทอมนี้นะครับย้าย เทอมนี้มาลบ นะครับนะเพราะเทอมที่เหลือก็จะเหลือแค่ dm กำลังสองนะครับ b กำลังสองลบ n กำลังสอง d กำลังสามนะครับเทอมนี้แล้วก็เท่ากับ ย้ายมาลบตัวนี้ก็จะเหลือ n กำลังสอง c กำลังสอง d นั่นเอง นะครับ <coughs> ซึ่ง ถ้าเราดูจากรูปนะครับ d ตัวนี้นะครับถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมนะครับค่า d จุด C นะครับสมมุติว่าอยู่เหนือแกน x นะครับหรือจะอยู่ใต้แกน x ก็ได้นะแต่พิกัด ซี ดี ตัวนี้ต้องไม่เป็นศูนย์นะครับเพราะสามเหลี่ยม เอ บี ซี เอ บี ดี ต้องมาอยู่บนส่วนของเส้นตรงเดียวกันนะครับเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมนะเพราะฉะนั้นตัว d มันเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับมันไม่มีทางอยู่บนแกน x นะพอ d ไม่เป็นศูนย์ นะเราก็สามารถเอามีตัวร่วม d นะครับแล้วก็ตัด d ทิ้งไปได้นะมันส่วนที่เหลือก็จะกลายเป็น m กำลังสอง b กำลังสองลบ n กำลังสอง d กำลังสองนะครับเท่ากับ n กำลังสอง c กำลังสองนั่นเองจัด รูปได้นะครับก็คือเอา m กำลังสอง b กำลังสองเอาตัวนี้ย้ายข้างไปก็กลายเป็น n กำลังสอง c กำลังสองบวก n กำลังสอง d กำลังสองนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะกลายเป็น นะครับมี n กำลังสองเป็นตัวร่วมนะครับ ดึงออกมาแล้วก็ย้ายไปหาร นะครับก็กลายเป็น m กำลังสองส่วน n กำลังสองฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะฝั่งขวาก็จะกลายเป็น c กำลังสองบวก d กำลังสอง นะครับแล้วก็ส่วนด้วย m กำลังสองนั่นเองนะครับตัวนี้ผมย้ายใหม่นะครับ b กำลังสองตัวนี้ไว้ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ m กำลังสองนี้ย้ายมาหารเป็นส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ตัวที่ได้นะครับก็สมการท้ายที่สุดแล้วเราได้เป็น b กำลังสองนะครับส่วน n กำลังสองก็จะเท่ากับ นะครับ c กำลังสอง บวก d กำลังสองนะครับส่วนด้วย m กำลังสองนั่นเอง นะซึ่งตัวนี้นะครับ b กำลังสองคืออะไร นะครับ b กำลังสอง นะครับมันก็คือ ความยาวของด้าน เอ บี กำลังสองนะครับ นะถ้าเกิดเราดูนะครับ จากที่เราทำไว้นะครับก็คือเราจะพิสูจน์สมการนี้นะครับแต่ว่าความยาวของ เอ บี นะครับก็คือ ส่วนความยาว เอ บี ตัวนี้ก็คือ b นะครับส่วนด้วยความยาวของ บี ดี นะ บี ดี ตัวนี้นะครับนะซึ่งก็คือ n นะครับแล้วก็เท่ากับความยาวนะครับของสมมุติว่าความยาวเป็น m สมมุติความยาวเป็น n นะครับก็จะ มีอัตราส่วนนะครับที่ที่เราได้นะครับจากเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าสมมตินี้ให้เป็น m ให้เป็น n นะเพราะฉะนั้นจุดพิกัดของจุด D ก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับซึ่งความยาวตัวนี้ก็เป็น m ไปตัวถัดมานะครับก็คือ เอ ซี นะครับ เอ ซี ก็คือความยาวตรงนี้นะครับก็จะคำนวณได้นะครับโดยใช้ระยะทางระหว่างจุดสองจุดนะครับก็กลายเป็น c square root c กำลังสอง นะครับบวก d กำลังสองนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับก็คือ ซี ดี นะครับ ซี ดี ก็คือ m นะครับเพราะฉะนั้นเรายกกำลังสองทั้งสองข้าง ก็คือก็ต่อเมื่อได้นะครับตัวนี้เท่ากับตัวนี้ก็ต่อเมื่อกำลังสองเท่ากันเพราะว่ามันเป็นค่าบวกทั้งหมดนะครับมันก็ b กำลังสองส่วน n กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองบวก d กำลังสองนะครับส่วน m กำลังสองอันนี้ก็คือส่วนที่เราต้องพิสูจน์นะครับถ้าเราจะต้องการพิสูจน์ว่า เอ บี ส่วน บี ดี เท่ากับ เอ ซี ส่วน ซี ดี นะครับซึ่งก็คือพีชคณิตที่เรา ทำได้แล้วนะครับตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ สามารถนะครับใช้ เรขาคณิตวิเคราะห์ในการพิสูจน์นะครับทฤษฎีบทต่างๆทาง เรขาคณิตได้นะครับก็คืออัดแกนเข้าไปนะครับอัดแกนเข้าไปแล้วก็ใช้พีชคณิตช่วยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็จะเห็นว่าเรา ก็ต้องใช้ตรีโกณมิติมาช่วยด้วยนะครับ ใน กรณีนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการผสมผสานนะครับ ทั้งวิธีกระบวนการทางเรขาคณิตนะครับตรีโกณมิติก็เป็น ตัวช่วยทางเรขาคณิตตัวหนึ่งนะครับนะก็จะเป็นผลพลอยได้จาก เรขาคณิตนะครับนะคือคือสามเหลี่ยมคล้ายนะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราทำนะครับในที่นี้นะในการพิสูจน์นะครับก็คือเราประยุกต์วิธีการทางเรขาคณิตกับเรขาคณิตวิเคราะห์ด้วยกัน เข้าไปนะครับในการจะพิสูจน์ทฤษฎีบทหนึ่ง ทางเรขาคณิตนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็ พวกเราอาจจะลองพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ที่เราจะ เรียนรู้มานะครับใน เรขาคณิตนะครับแล้วโดยใช้เรขาคณิตวิเคราะห์ดูนะครับในการทำ นะครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะพิสูจน์ พิสูจน์สูตรของฮีรอนก็ได้นะครับที่บอก ในการหาพื้นที่นะครับของสามเหลี่ยมนะครับรูปสามเหลี่ยม นะที่ มี ความยาวของด้านนะครับเป็น A นะครับ เป็น A เป็น B เป็น C นะครับสมมติอันนี้ด้านตรงข้าม มุม A ก็คือ A นะครับด้านตรงข้าม มุม B ก็คือ B เล็กนะครับด้านตรงข้ามจุด C นะครับด้านตรงข้ามมุม C ก็คือ C เล็กนะครับซึ่งพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับก็จะมีสูตรเป็น ในรูป square root ของ s นะครับคูณกับ s ลบ a คูณกับ s ลบ b นะครับคูณกับ s ลบ c นะครับนะอันนี้ก็คือสูตรของฮีรอนนะครับที่เราคำนวณได้นะครับถ้าเราดูความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิสูจน์โดยใช้วิธี ของเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาจุด B สมมุติอันนี้เป็นจุด B นะครับที่จุดศูนย์ ศูนย์นะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็อันนี้เรียกว่าจุด C นะครับที่จุด A ศูนย์ นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจุด A นะอาจจะเรียกว่าจุด x ศูนย์ y ศูนย์ก็ได้ นะครับนะก็อันนี้ก็จะมีความยาวเป็น b นะครับอันนี้ก็ตรงข้ามมุม A นะก็มีความยาวเป็น A เล็กนะครับก็เลยสมมุติตัวแปรตัวนี้เป็น A เล็กนะแล้วก็ด้านตรงข้ามมุม C ยาว C นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพิสูจน์นะครับ สูตรของฮีรอนนะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยจริงๆแล้วนะครับก็คำนวณได้ตรงๆนะครับก็คือเศษหนึ่งสองคูณสูงถ้าดูจากรูปตัวนี้นะครับแล้วก็ คูณฐานนะครับสูงในที่นี้นะครับก็คือระยะทางที่ตั้งฉากมาตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นแกน x นะครับเพราะสูงตัวนี้ก็คือ y สูง y ศูนย์นะครับแล้วก็คูณกับความยาวฐานนั่นคือ a นะครับอาจจะใส่ค่าสมบูรณ์นิดนึงก็ได้นะครับถ้าเกิด y ศูนย์มันอยู่ ใต้นะครับแกน x นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะคำนวณนะครับโดยใช้ พีชคณิตเพียวๆเลยนะครับในการพิสูจน์ว่าไอ้เจ้าก้อนนี้นะครับจริงๆแล้วนะมันก็คือ square root ของ s นะครับคูณกับ s ลบ a คูณกับ s ลบ b นะครับคูณกับ s ลบ c นั่นเองนะถ้าเกิดพวกเราทำ พีชคณิตนะครับก็ จัดรูปนะครับก็จะแทนสูตรของ s นะครับโดยที่ s ตัวนี้เท่ากับ ในสูตรของ Heron นะครับ s คือ a บวก b บวก c ส่วนสอง นะครับสิ่งที่เราทำนะครับก็คือแทนเข้าไปเลยนะครับใช้พีชคณิตทำนะครับก็จะกลายเป็น square root ของ a บวก b บวก c ส่วนสองนะครับคูณกับ a บวก b บวก c ส่วนสองลบ a นะครับ s ลบ a a บวก b บวก c ส่วนสองนะครับลบ b แล้วก็ a บวก b บวก c ส่วนสองนะครับลบกับ c ก็คำนวณออกมานะครับก็จะกลายเป็น มีสอง สี่ตัวนะครับดึงออกมาก็เหลือสอง สองตัวก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับใต้ square root ตัวนี้ก็จะเป็น square root นะครับก็จะเป็นผลคูณเป็น a บวก b บวก c นะครับ b บวก c ลบ a นะครับ b บวก c ลบ b นะครับแล้วก็ a บวก b ลบ c นะครับหลังจากทำพีชคณิตนะครับคูณ ไขว้เข้าไปนะครับซึ่ง พวกเราก็สามารถที่จะทำพีชคณิตได้นะครับในการที่จะ มอง กระจายนะครับวิธีที่กระจายออกมานะครับเราก็จะมองตัวนี้นะครับให้เป็น เป็น square root นะครับก็คือ c เทอมที่มีลบ a อยู่นะครับนะ เราก็จะเอามาเขียนก่อนนะครับเทอมที่มีลบ a เราก็จะจัดรูปใหม่นะครับกลายเป็น c ลบ a นะครับบวก b นะคูณกับนะ c บวกกับนะ a ลบ b นะครับแล้วก็คูณกับนะ a บวก b นะครับแล้วก็ลบ c นะครับแล้วก็คูณกับ a บวก b แล้วก็บวก c นะครับก็คือเราจะพยายาม ใช้นะครับสิ่งที่เรียกว่า ผลต่างกำลังสองนะครับก็จะเห็นว่ามี เทอม ตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็มี เทอมนี้นะครับลบกับ a บวก b นะครับแล้วก็ ลบกับ a บวก b ตัวนี้จะกลายเป็นลบกับ a ลบ b นะครับก็เปลี่ยนได้นะครับ นะก็จะมี c ลบกับ ก้อนนี้แล้วก็ c บวกก้อนนี้นะครับก็สามารถใช้สูตรนะผลต่างกำลังสองได้นะครับงั้นค่าที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็น c กำลังสองลบ a ลบ b กำลังสองนะครับแล้วก็คูณกับ a บวก b ตัวนี้ก็ผลต่างกำลังสองเหมือนกันกำลังสองแล้วก็ลบกับ c กำลังสองนั่นเอง นะครับเราก็สามารถที่จะ จัดรูปนะครับกระจายออกมาได้นะครับนะกระจายเทอมออกมาได้ นะก็จะตัวนี้ก็สรุปนะครับเป็นผลคูณได้นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับส่วนที่เราทำต่อนะครับเราก็กระจายนะครับกระจายออกมานะครับแล้วก็ จัดรูปนะครับจัดรูปออกมา ซึ่งตัวนี้กระจายมาจะกลายเป็น c ก้อนนี้นะครับกลายเป็น c กำลังสอง นะครับแล้วก็ลบกับ a กำลังสองนะครับบวก สอง เอ บี ลบ b บวก b กำลังสองนี่กลายเป็นลบ b กำลังสอง นะครับแล้วก็คูณกับก้อนนี้นะครับก็กลายเป็น สอง เอ บี บวกกับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับลบ c กำลังสอง ซึ่งเดี๋ยวก็สามารถจัดได้ในรูปของก้อนนี้นะครับบวกก้อนนี้แล้วก็ลบกับก้อนนี้ได้นะครับก็กลายเป็นผลต่างกำลังสองอีกนะครับก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับแล้วก็ใช้ผลต่างกำลังสองอีกก็กลายเป็น สอง เอ บี ทั้งหมดกำลังสองนะครับลบกับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ c กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง นะครับนะซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับสิ่งที่ เราได้นะครับก็คือ เราสามารถที่จะจัดนะครับให้อยู่ในรูปของ นะ สมการนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัว สูตรตัวนี้ได้นะครับซึ่ง เรามีความสัมพันธ์นะครับเราจะเอา y ศูนย์เนี่ยมา เข้าความสัมพันธ์ระหว่าง a b แล้วก็ c นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้นะครับ ระยะทางระหว่างจุดสองจุดนะครับซึ่งก็คือความยาว เอ บี นะครับซึ่งก็คือ c กำลังสอง นะครับความยาวของ เอ บี ตัวนี้ก็คือความยาวของ เอ บี กำลังสองก็คือ c กำลังสอง นะครับแต่ว่ามันสามารถหาได้นะครับโดยใช้สูตรระยะทางระหว่างจุดสองจุดซึ่งก็คือ x ศูนย์กำลังสองบวก y ศูนย์กำลังสองนะครับเรามีสมการนี้อยู่ นะครับโดยการหาระยะทางของจุด A กับจุด B นะครับนะซึ่งก็คือ C แล้วก็ซึ่งก็หาพิกัดมาแล้วก็ถอด square root นะครับแต่นี้ผมยังไม่ได้ถอด square root นะก็ติดยกกำลังสองไว้ตัวนี้นะในทำนองเดียวกันนะครับก็หาระยะทางระหว่างจุดนี้ได้นะก็จะได้เป็น b กำลังสองระยะทางกำลังสองนะครับก็เท่ากับ x ศูนย์นะครับลบ a กำลังสองนะครับบวกกับ y ศูนย์กำลังสองนะครับก็เอา b กับ c นะครับเอาจุดนี้ไปแทนนะในค่า b กับค่า c ในความสัมพันธ์นะครับระหว่างตัวนี้นะครับออกมานะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ท้ายที่สุดแล้วนะครับพวกเราลองคำนวณดูนะครับมันก็จะเหลือเศษหนึ่งส่วนสี่ของ square root นะครับสี่นะครับ a กำลังสอง y ศูนย์กำลังสองนั่นเองนะครับนะมาพวกเราลองไปทำต่อดูนะครับนะโดยใช้สูตรโดยใช้ความสัมพันธ์ ตัวนี้นะครับสมการนี้กับสมการนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าก็เป็นการจัดรูปทางพีชคณิตอีกแล้วนะครับในการพิสูจน์สูตรนั่นเองนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อเรขาคณิตวิเคราะห์ เรามาพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ